นโยบายพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และคณะผู้บริหาร กทม ก้าวสู่ปีที่ 45 ผลักดันทันใจ แก้ไขทันที กับ 5 นโยบายทันใจ สะอาด สะดวก ปลอดภัย คุณภาพชีวิตดี วิถีพอเพียง ทำทันที นโยบายที่ 1 สะอาด หมายถึงบ้านเมืองสะอาด และบริหารราชการใสสะอาด โครงการเด่นได้แก่ จัดตั้งศูนย์บริหารราชการฉับไวใสสะอาด Bangkok Fast and Clear หรือ BFC รับคำร้องคำขอด้านทะเบียนราษฎร์และการอนุญาตต่างๆ โดยแบ่งพื้นที่รับคำร้องและพื้นที่พิจารณาออกจากกัน เพื่อลดขั้นตอน ลดระยะเวลา และสร้างกระบวนการที่ใสสะอาด รวมพลังชาวกรุงเทพ ร่วม Big Cleaning Day เมืองกรุงเทพสะอาด ทั้งผู้ประกอบการ เจ้าของบ้าน ร้านค้า และจิตอาสา ร่วมกันทำความสะอาดย่านชุมชน ย่านการค้า คูคลอง ทั่วกรุงเทพ อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง และปลูกจิตสำนึก ร่วมกันดูแลรักษาพื้นที่ให้สวยงามเป็นระเบียบ คลองปลอดผักตบชวา ลดปัญหาน้ำท่วม รณรงค์เก็บผักตบชวา ทั้งในแม่น้ำเจ้าพระยา และในคลองทั่วกรุงเทพ และนำไปใช้ประโยชน์ เช่น แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เพิ่มรายได้ ลดค่าใช้จ่ายในการกำจัด นโยบายที่ 2 สะดวก หมายถึงเดินทางสะดวก ใช้ชีวิตสะดวก ข้อมูลสะดวก โครงการเด่นได้แก่ Bangkok to You รู้ทันเหตุการณ์ เปิดแอปพลิเคชันให้บริการข้อมูลประชาชน เกี่ยวกับสภาพฝน สภาพน้ำท่วม ภาพการจราจรบนท้องถนนที่เป็นปัจจุบัน หรือเรียลไทม์ เพื่อให้ประชาชนสามารถตัดสินใจเลือกเส้นทางในการเดินทางได้ น้ำเร่งระบาย สั่งการได้ทันที 24 ชั่วโมง เร่งระบายน้ำ ลดการท่วมขัง ด้วยการสั่งการระยะไกลแบบรวมศูนย์ ควบคุมการทำงานของเครื่องสูบน้ำอย่างรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์ เพื่อเร่งการระบายน้ำลงสู่คลองหรืออุโมงค์ระบายน้ำ เพื่อลดการท่วมขัง และสามารถระบายน้ำในพื้นที่จุดอ่อนน้ำท่วมให้พ้นจุดวิกฤตได้ในเวลาอันสั้น ทางแยกห่วงใย ใส่ใจทุกคน ผลักดันพัฒนาทางแยกสำคัญ ร่วมกับภาคเอกชนในพื้นที่ ให้เป็นทางแยกสะดวกปลอดภัย ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกในการสัญจร และการใช้ชีวิตของผู้พิการ ผู้สูงวัย และประชาชนทั่วไป ตามหลักสากลของการออกแบบเพื่อทุกคน นโยบายที่ 3 ปลอดภัย หมายถึงชีวิตปลอดภัย ทรัพย์สินปลอดภัย ชุมชนและสังคมปลอดภัย โครงการเด่นได้แก่ ปรับจริง จับจริง รถจอดและวิ่งบนทางเท้า กวดขัน 6 เส้นทางที่มีปัญหาสูงสุด พบผู้ฝ่าฝืนกฎจับทันที ปรับสูงสุด 5,000 บาท สั่งปิดสถานบริการฝ่าฝืนกฎหมาย ดำเนินการทันที ควบคุมจัดระเบียบสถานบริการที่จำหน่ายแอลกอฮอล์ตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ไม่ให้ก่อเหตุเดือดร้อนรำคาญ Public Eyes เครือข่ายเฝ้าระวังความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน 24 ชั่วโมง รวมศูนย์ข้อมูลและเชื่อมโยงเทคโนโลยีการเฝ้าระวัง พร้อมบริหารจัดการและแก้ไขเหตุการณ์ทันท่วงที 24 ชั่วโมง นำร่องในพื้นที่ชั้นใน ย่านธุรกิจ และจุดเชื่อมต่อคมนาคม นโยบายที่ 4 คุณภาพชีวิตดี หมายถึง ดูแลคุณภาพชีวิตประชาชน สิ่งแวดล้อม และระบบนิเวศ โครงการเด่นได้แก่ ปลูกป่าในใจคนตามศาสตร์พระราชา รวมพลังภาคีเครือข่าย ปลูกป่าชายเลนในเขตบางขุนเทียน เพื่อป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง ฟื้นฟูระบบนิเวศ รวมทั้งส่งเสริมการเรียนรู้ และปลูกจิตสำนึกรักธรรมชาติให้กับประชาชน เป้าหมาย 3,000 ไร่ ปลูกต้นรวงผึ้งเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ในสวนวชิระเบญจทัศน์จำนวน 110 ต้น และในพื้นที่เขต 50 เขต เพื่อสร้างร่มเงาให้ความร่มเย็นแก่ประชาชน ใต้ร่มพระบารมี Bangkok Special Care ดูแลผู้สูงอายุเป็นพิเศษ ด้วยการเพิ่มความสะดวกรวดเร็ว และความใส่ใจเป็นพิเศษ ในการบริการทางการแพทย์และสาธารณสุข สันทนาการ บริการที่สำนักงานเขต การเพิ่มพูนความรู้และทักษะอาชีพ และการเดินทางด้วยรถตู้วีลแชร์ เร่งรัดโครงการพระปกเกล้าสกายพาร์ค ปรับปรุงเส้นทางสัญจร บริเวณช่องกลางสะพานพระปกเกล้า ระยะทาง 280 เมตร ให้เป็นศูนย์ลอยฟ้า พร้อมทางเดิน และมุมพักผ่อนชมวิวที่สวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยา นโยบายที่ 5 วิถีพอเพียง หมายถึง ภูมิใจในรากฐานไทย พอใจในความเป็นอยู่ โครงการเด่นได้แก่ เปิดแหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ณ หอสมุดเมืองกรุงเทพมหานคร เพื่อให้ประชาชนเรียนรู้แนวพระราชดำริ หลักการทรงงาน ตลอดจนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งเป็นหลักคิดและเป็นแรงบันดาลใจให้เหล่าพสกนิกรได้ปฏิบัติตาม และร่วมกันสานต่อพระราชปณิธาน ให้เกิดความสุขความเจริญมั่นคงต่อตนเอง ชุมชน และสังคม จัดย่านเดินเพลินกรุงรัตนโกสินทร์ริมคลองโอ่งอ่าง และบริเวณถนนข้าวสาร ถนนตานี ถนนมหาราช ซอยพระยาเพชร และถนนหน้าพระลาน ด้วยการจัดระเบียบเมือง บริหารจัดการจราจร จัดจำหน่ายสินค้าแบงคอกแบรนด์และสตรีทฟู้ด พร้อมจัดมหรสพ และกิจกรรมฟื้นจิตวิญญาณของเมือง และส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน บนวิถีแห่งความพอเพียง ธำรงการเป็นองค์กรคุณธรรม ในฐานะผู้บริหารจัดการเมือง กรุงเทพมหานคร จะธำรงการเป็นองค์กรคุณธรรม ยึดถือหลักธรรมาภิบาลไว้อย่างแน่วแน่ ในการร่วมมือกับภาคเอกชนและประชาชน สืบสานศาสตร์พระราชา และในฐานะข้าแผ่นดิน จะสืบสานศาสตร์พระราชาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และจะพากเพียรปฏิบัติงานใต้ร่มพระบารมี แห่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูร เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน และเพิ่มความเข้มแข็งให้กับมหานครกรุงเทพ บนวิถีแห่งความพอเพียง ผลักดันทันใจ แก้ไขทันที กรุงเทพมหานคร พร้อมขับเคลื่อนอย่างจริงจัง ด้วยพลังความร่วมมือจากชาวกรุงเทพทุกคน